อ่ะ ไม่ล่าสุดมีข่าว
ไม่อะเป็นไงบ้างคะตอนนี้
สภาพจิตใจตอนนี้อะเป็นไงบ้าง
สภาพก็ปกตินะฮะรู้สึกว่าโล่งด้วยที่ได้แบบพูดออกไป
อืมแต่เหมือนหลังจากวันนั้นพอเราพูดปุ๊บเพื่อนของซาร่าก็ออกมาพูดว่าแบบเขาไม่ได้ต้องการอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มี
อะไรนะครับ
เขาเหมือนเขาไม่ได้ต้องการเราแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ขอเป็นเรื่องของที่ไมค์กับซาร่ากับทางครอบครัวคุยกันเองจะดีกว่า
สำหรับข้อความไหมได้อ่านได้เคยเห็นยัง
คือมีคนส่งมาให้ครับผมแต่พอผมอ่านไปนิดนึงผมก็แบบไม่อ่านแล้วก็ไม่เลือกที่จะไม่รับรู้สิ่งพวกนี้ครับผมเพราะ
เรารู้สึกว่า
ว่าตอนแถลงข่าวผมก็บอกไปแล้วว่าขอให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คุยกันมากกว่า
ค่ะ
เรารู้สึกว่าข้อความที่มันออกมามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกเลย
ผมไม่ได้อ่านหมดครับผม
อืม
ก็แบบไม่ได้ไปสนใจอะไรมากมาย
เพราะบางข้อความมันก็มาค้านกับคำที่ น้องไม้ให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยอย่าง
ที่ไม่พูด
คืออย่
เช่นว่าอยู่ในห้องคลอดจริงๆไหมไม่ได้อยู่บ้างอะไรเงี้ย
างที่ไมค์ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนั่นคือความจริงทั้งหมดที่ไมค์ได้พูดไปนะครับผมแล้วก็ให้สัมภาษณ์ไปอย่างนั้นก็คือบอกความจริงไปแล้วครับผมแล้ววันที่ห้องคลอดก็ไปถามที่บำรุงราษฎร์ได้นะครับว่าผมก็อยู่ตอนที่วันที่เขาคลอด เพราะตัวซาร่าเองก็เป็นคนโทรมาครับผมแล้วก็ผมก็เห็นว่ามีเพื่อนเขาอยู่ที่นั่นด้วยแม่เขาก็อยู่นะครับผมทุกคนก็อยู่หมด ก็น่าจะเห็นกันครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเยี่ยมด้วยนะครับผมจนกระทั่งเขาออกโรงพยาบาลผมก็ไปเยี่ยมจนเขาออกจากโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลปุ๊บผมก็ยังไปเยี่ยมอยู่ แล้วผมก็ไปเยี่ยมที่บ้านทุกวันไปเยี่ยมน้องไปหาน้องไปคอยดูแลน้องเมื่อวานก็เพิ่งฝึกเปลี่ยนผ้าอ้อมอยู่
อืม อย่างทางซาร่าเองเขาก็โดนโจมตีค่อนข้างเยอะเขาก็ขึ้นไอจีโพสต์ว่าแบบไม่อยากให้กระทบถึงลูกเลย
คือผมต้องบอกก่อนว่าในวันที่แถลงข่าวเนี่ยผมให้แถลงไปแล้วว่า คือที่อยากให้มันจบเนี่ยเพราะว่าถ้ามันไม่จบเนี่ยมันจะกระทบไปถึงตัวเด็ก
อืม
และคืออย่างที่บอกผมก็ออกมายอมรับแล้วจริงๆมันก็ไม่ควรจะมีอะไรมากมายมากกว่านั้นคือ มันอาจจะมีเรื่องของความไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมขอให้เอาเรื่องส่วนตัวเนี่ย ยกออกไปก่อน คือใครจะด่าใครจะว่าผมใครอยากจะทำลายผมใครอยากจะทำลายชื่อเสียงผมผมไม่สนใจเพราะว่าชื่อเสียงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการอีกต่อไปแล้ว คือตอนนี้เนี่ยมีชีวิตหนึ่งเกิดมา ผมก็อยากจะให้ทุกคนดูแลให้ดีแล้วก็อยากจะให้คิดถึงเด็กคนนี้ให้มากๆก่อน ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องนู่นนั่นนี่เข้ามาเพื่อที่จะแบบ ทำให้มันมีเรื่องมีราวมากขึ้นซึ่ง ผมก็แค่รู้สึกว่า วันนั้นผมแถลงข่าวผมค่อนข้างชัดเจนว่าให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็ไม่อยากให้บุคคลที่สามมาเกี่ยวข้อง
อืมสำหรับตอนนี้สิทธิ์การดูแลลูกอยู่ที่ใคร
คือเรายังไม่ได้คุยกันไปถึงตรงนั้นครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เราก็ดูแลกันอย่างสบายๆก่อนคือ ไม่ทำงานทุกวันอย่างนี้ไม่ก็พอเสร็จงานปุ๊บถ้าวันไหนเสร็จงานเร็วไม่ก็จะเข้าไปดูแลไปดูน้องนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยไปเยี่ยมบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือตอนนี้น้องก็อยู่กับซาร่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าคือเด็กแรกเกิดเนี่ยก็ต้องกินนมแม่เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่กับทางซาร่าอยู่แล้ว
แล้วตัวไมค์เองได้มีเข้าคอร์สคุณพ่อบ้างแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ได้เซ็นรับรอง
คืออย่างที่บอกไม้ถ่ายละครไม้ทำงานเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ไม้จะเปิด Google เอาแล้วก็จะดูพวก category ต่างๆที่มันแบบว่า วิธีการเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือว่าแบบวิธีการดูแลแล้วร้องเสียงนี้หรือว่า เวลาเขาร้องเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมเราก็จะดูเราก็จะแบบสังเกตเรื่อยๆ
มีได้ปรึกษาพวกรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยบ้าง เปล่าคะพวกรุ่นพี่ที่มีลูกมาก่อนหน้านี้
ผมไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้กับใครเลยครับผมนะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่า ผมต้องการให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของทางสองครอบครัวขนาดเพื่อนผมก็ยังไม่ค่อยไปบอกอะไรแต่ว่า คือเพื่อนผมเองก็ยังไม่ได้เจอน้องอย่างเงี้ยก็มีแค่ทางครอบครัวก่อนแค่นั้น
แล้วได้วางแผนอนาคตให้น้องเราหรือยังคะ
คือแผนอนาคตเหรอครับ ก็ จริงๆไม่มีอะไรมากนะขอให้เขาเกิดมาในสังคมที่ดีแล้วก็ได้ไปเข้าโรงเรียนที่ดีแล้วก็ได้สิ่งที่ดีๆไป
ก็คือได้มีการพูดคุยกับทางคุณแม่ไหมคะว่าแบบว่าจะมีการแบบค่าเลี้ยงดูหรืออะไรยังไงอะไร
คือค่าเลี้ยงดูผมเต็มที่อยู่แล้วครับผม
อย่างในข้อความเขาบอกว่าเขายังรักไมค์อยู่ในฐานะที่เป็นพ่อมันจะมีทางที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม
อันนี้ข้อความอะไรครับผม
ในข้อความไอจีที่เขาขึ้นที่ซาร่าขึ้นเขาบอกว่าเขายังรักไมค์ในฐานะที่ไมค์เป็นพ่อของลูกเขา
ผมว่าเขาไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่าผมก็บอกเขานะครับว่าเวลาโพสอะไรอะระวังเพราะมันเกิดเอฟเฟกต์คนเรามันคิดได้สองแง่มุมตลอดมันก็มีคนคิดดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพยายามไม่โพสอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ยจะดีเป็นการดีที่สุดสำหรับตัวน้องเอง เพราะไม่งั้นมันมีข้อคิดเห็นความคิดเห็นนู่นนี่ที่มันมาเอฟเฟกต์ซึ่งในอนาคตมันก็จะเอฟเฟกต์ไปถึงตัวลูกเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
สำหรับตอนนี้คือไมค์อยากให้มันจบเรื่องแล้วจะได้
คือจริงๆวันนี้ผมก็ มาก็ไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาตอบคำถามอะไรนี้เพราะว่า ก็อย่างที่บอกผมก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆมันน่าจะจบไปแล้วมันไม่น่าจะมีประเด็นอะไรที่ต้องถามต่อแต่ว่า โอเคมันอาจจะมี หลายๆคนที่พยายามจะสร้างประเด็นอยู่แต่ว่า ผมก็เชื่อว่าเวลามันจะรักษาทุกอย่างแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองครับ
เรากลัวมันจะมีอะไรออกมาต่อจากนี้อีกไหมคะคนอื่นไม่พอใจ
จริงๆผมก็ไม่ได้สนนะครับเพราะว่าผมก็สนเฉพาะคนที่ผมควรจะสนนะฮะแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกมันเป็นเรื่องของสองครอบครัวที่ มีน้องออกมาหนึ่งคนในชีวิตซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนภายนอกอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผม ผมจะอยู่นิ่งๆแล้วก็ไม่สนใจคำพูดจากปากคนอื่น ผมจะสนใจเฉพาะคำพูดของคนที่ผมรักแค่นั้นก็พอ
ไม่มีการเซ็นรับรองบุตรแล้วหรือยัง
โอเค
คือตอนนี้ขั้นตอนพวกการเซ็นพวกอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นขั้นตอนของผู้ใหญ่ คือตอนนี้ผมขอทำหน้าที่ของการดูแลน้องแค่นั้นพอก่อน